สวัสดีครับผม เปิดกล่องลุ้นการ์ดวันนี้นะครับ ก็คือกล่องนี่ Panini Prizm Premier League ปี 2021-22 H2 Breakaway นะครับ ก่อนที่จะไปเปิดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม ซื้อการ์ดได้ที่เพจ Facebook Ing's Cards แล้วก็ร้าน Shopee นะครับ รายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ มีลิงก์แปะอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูที่ตัวกล่องกันเลย กล่องนี้เป็น H2 Breakaway เนาะ กล่องนี้เคสหนึ่งลายเซ็น 50-50 เนาะ เคสหนึ่งมี 20 กล่อง แสดงว่าต้องมี 10 ลายเซ็น มาลุ้นดีกว่าว่าผมจะได้ลายเซ็นไหม พานี่โอ้โห คือยิ่งทำกล่อง ยิ่งออกยิ่งลดสเปคอะยิ่งออกยาก ไม่เหมือน Breakaway ปีที่แล้วนะ ปีแล้วนี่ออกแบบดีมาก โอเค เรามาเปิดเลยแล้วมันกี่ซองวะเนี่ย ไม่ได้ดูข้อมูลมาเลย นับก่อน 5 การ์ด 18 แพ็คนะ เปิดเลย เอากล่องตั้งไว้จะได้รู้ว่าเปิดกล่องอะไรนะ อันนี้เผื่อมีการ์ดตั้ง ไปเลย 5 การ์ด นี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ อ๋อ มันคือ Breakaway Prism นะ ชา ลาชิก้า วัตกินส์ ลูก้า มิลิโวเจวิก จอร์แดน ซานโช เป็น Breakaway Prism นะ ต้องรีบนะ 18 ซองอะ ฮาเว่บานเตาเร่ คูคูเรยา เอดูอาร์ต Firework เป็น กวาเบียน มาติเนรี่ครับ โอ้โห โอเคอะเข้าหากันนะ เก็บเป็นเซตอะ Firework อะแล้วตัวนี้เป็น RC ด้วย มาติเนรี่ ไปทำไงถึงจะได้ทุนคืนครับ มันไม่ได้ทุนคืนแล้วกล่องเนี้ย มินามิโนะ โอ้ เมอร์ฟี่ จาคอบ เมอร์ฟี่ เอมูโป พูลิสิต เบรกมันเป็นอาร์สพิลิกูตา อ๋อ เมื่อย กรีน ไมเคิลคีน คาร์เวอร์ลิวิน ซง วาลาน จาคอบ เมอร์ฟี่ เอ้า มันรันนี่หว่า 45/49 นะ กล่องนึงจะมีใบรันประมาณกี่ใบวะ Breakaway เนี่ย 3-4 ใบหรือเปล่า ดูข้อมูลเลยนะ เจนดองเคอร์ ริยาดมาเลส มาติเนส พาวเวอร์ฟอร์นา เอเมเนนเป็น เจนเซน เป็นฟอร์ด นี่กรันเนี่ย ชา ราชิก้า เฮ้ย มันเซตเดิมนะโอลิฟากิน แพ็คแรกผมได้อันนี้เลยนะ ทาริก มิเชล ปุ้ม เป็น เบนเตเก้ ทับ 199 ครับ บูบลิซึมเบรกเอาเวเหรอ เรียกงี้เหรอ เรียกถูกไหม โอ้ย 18 ซอง นานเหมือนกันนะเนี่ย silver จอร์แดน พิกฟอร์ด ฮุยเวอร์ แบนกิล กองเต้ นิวมวยเป silver นะ ผมไปเคลียร์การ์ดทีหลัง ต้องรีบ 18 ซอง นานกัน โรดี้ วอลคอต แม็กกรีน สมิธโล วิลเลียน เป็น เควสเวล silver มา โรตัน เจเรแมน ดักลาส ลุยส์ ทอมคิวรี่ คอนเนอร์ กาลาเฮอร์ครับ เป็นชุด คริสตัลพาเลซ โคนาเต้ RC บิซูมา จอร์เกนเซน แดเนียล เจมส์ เพอร์เพิล ลูคัส ดีน ทับ 99 ครับ 3 รันแล้วนะ ไม่ต้องใช้แท่นนะ เอาออกไปเลย นะ อันนี้น่าจะ วิลล็อก โคแมน ริชาริสัน บูโน่ อินเสิร์ตเป็นสกอร์เรอร์ ครับ บูโน่ เฟอร์นันเดส โอ้ มาติเนลลี่ข้างหลัง <laughs> จาวมูจินโญ่ แทงแคนกา ลิฟาเมนโต RC อเล็กซ์ คาร์ พริซึมเป็น กาเบรียล มาติเนลลี่ เบเกอรี่ พริซึม มาติเนลลี่ปีนี้ต้อง เก็บทุกใบอ่ะ น่าจะเก่ง แบบว่า อนาคตบราซิลนะ พริซึมปีนี้พรีเมียร์ปีนี้ก็มีจาคอบแรมซี่ มาติเนลลี่ อะไรประมาณนี้ ฟันได ลาเซลเลส กิลมัวร์ คาราเฮอร์ รูเบนเนเวส ไม่น่าจะได้เซ็นว่ะเฟอร์มิโนโอเดนการ์ด ฮอยเบิร์ก แจ็คแฮร์ริสัน จาเลส Instant Impact Insert Instant Impact ปีนี้สวยกว่าปีที่แล้วนะ สวย โอ้ โคดี้กิริต โรเมอู วันบิซากาโอยัว โอ้ what ทำไมผมไม่ดู ไม่ได้ลุ้นเลย โอ้ โอ้ KDB โอ้ โอ้ขนลุกเลยครับ ปวดขี้ไม่ใช่ครับ โอ้โห ไลฟ์ ซีด อันนี้ช่างละอันนี้เนี่ยโอซานโกบัก ลายเซ็นครับ โอ้ไม่มี ผมมี magnetic เนาะเนี่ย เดี๋ยวเช็คก่อน KDB โอ้ เควินเดอะบอยครับ โอ้โห ผมได้ลายเซ็นแล้ว ผมว่าอะไรมัน 50-50 นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะ ได้สูง แต่ว่า ถึงกระนั้นผมก็ไม่ใช่คนดวงดีอะไรขนาดนั้น แต่ก็ได้เควินเดอะบอยน่ะ มันโอ้ย เตะขากล้องเลย เควินเดอะบอยนี่น่าจะฮิตละ มันสำหรับ Prizm ปีนี้นะ เควินเดอะบอยครับ โอ้โห อารมณ์ดีแล้ว ผมอารมณ์ดีแล้ว <laughs> นี่เปิดไปเลย เจแมดิสัน TAA ทอสซาแอนเดอร์สัน วาสกินเป็น ทอสคันเวล นอนหลับแล้ว ลองสตาร์ฟ เจนเซน ทอมเดวิส โควาซิก รันใบนี้เป็น เอียนาโช 1/199 นะ โอ้ ขายไหมวะ ได้เท่าไหร่วะ 20 เหรียญก็ได้ ไม่ใช่หรอก The Boy นะเว้ย The Boy นะเว้ย 20 เหรียญได้ไง ฮ่าฮ่า เออ มันไม่รันอ่ะ มันถ้าเป็นแบบรันนะ ลูคัสดีนโซโยคุ แจ็คคลาร์ก เปเป้ ใบสุดท้าย silver เป็น อาโยเซ่เปเรส นี่ ผมดีใจละได้ลายเซ็นเควินเดอะบอย ก่อนจะไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม แล้วก็ซื้อการ์ดได้ที่เพจ Facebook Ing's Cards แล้วก็ร้าน Shopee นะครับ 1 2 3 4 ได้ใบรัน 4 ใบ 1 ลายเซ็น วันนี้ก็ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม